พรบรถยนต์และภาษีรถยนต์นั้นมีความแตกต่างกัน อย่างไรนะครับ เดี๋ยววันนี้ เราจะมาทำความรู้จักกันนะครับ ในส่วนของพรบนะครับ ก็คือพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนั่นเองนะครับ ง่ายๆก็คือ คุ้มครองคนนะครับ ผู้ประสบภัยจากรถไม่ว่าจะเป็นบุคคลภายนอก หรือว่าผู้โดยสารและผู้ขับขี่นะครับ ในส่วนตรงนี้ครับนั่นก็คือพรบ ในส่วนของภาษีนะครับ ก็คือการต่อทะเบียนประจำปีนะครับของรถยนต์นั่นเองนะครับ โดยเงินภาษีประจำปีเนี่ย ที่เราจ่ายไปนะครับ ก็จะนำไปพัฒนาระบบคมนาคมให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับดังนั้นนะครับ รถยนต์หนึ่งคันจะต้องมีพรบและภาษีตามที่กฎหมายบังคับไว้นะครับ และ ควรที่จะมีก็คือประกันภาคสมัครใจนะครับ ก็คือชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 นะครับ เพื่อลดความเสี่ยงของเจ้าของรถนะครับ เกี่ยวกับตัวรถ ส่วนการคุ้มครองนะครับ กรณีเสียชีวิต เดิมนะครับ คุ้มครอง 300,000 บาทคปภ.ได้ปรับเพิ่มนะครับ ความคุ้มครองเป็น 500,000 บาท และไม่ได้มีการปรับเบี้ยประกันเพิ่มขึ้นตามนะครับ